หนึ่งสองสาม สวัสดีครับวันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูเรื่อง รถนะครับ อันนี้เนี่ยมัน บังคับไม่ไปนะฮะก็ตอนแรกก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะทำไมมัน เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวได้นะครับแต่ว่าเดินหน้าถอยหลังมันมันไม่เดินนะครับแล้วก็พอกดไปสักพักหนึ่งมอเตอร์มันก็จะ มีควันขึ้นนิดนึงนะผมก็เลยหยุดนะครับแล้วก็ ก็เลย ลองมาขยับดูอันนี้ก็คืออันนี้เป็นรถที่ไว้สนามไว้ให้เล่นนะครับก็ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือรถปกติเนี่ยเวลาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดเราใช้มือจับเดินหน้าถอยหลังก็สามารถที่จะไถอย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีเลยนะครับเป็น เป็นการ ดึงกับดันธรรมดานะครับแต่ว่าคันนี้นะครับ ไม่ไปเลยครับ นี่ ฟรีเลยครับ เราก็ติดพื้นเลยก็สันนิษฐานว่า ลูกปืนจะตายนะครับเพราะว่าตอนที่เล่นเนี่ยก็ เอาให้ คนที่ไม่เคยเล่นลองเล่นดูบางทีก็ลงน้ำบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไม่ได้ ฉีด พวก ดับเบิลยู สี่สิบ หรือว่าซิลิโคนอะไร หล่อลื่นเลยนะครับมันก็ น่าจะ ลูกปืนน่าจะไปแล้วละครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเราลองมาแกะดูนะครับว่า ส่วนไหนที่จะต้องเปลี่ยนบ้างนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแบบว่าเอ๊ะ เวลา เล่นเสร็จแล้วนานๆกลับไปเล่นอีกทีนึงเนี่ยแล้ว รถมัน เดินหน้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะขยับด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีแรงแบตเตอรี่ได้ไหมด้วยแรงคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหมุนไม่ได้เนี่ยก็ต้องถอดมาเช็ค ตัว ลูกปืนกันนะครับว่าลูกปืนในส่วนเพลาหรือว่าลูกปืนในส่วนที่เป็นมอเตอร์หรือเฟืองเกียร์อะไรเนี่ยตรงไหนแล้วค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวเราจะมาไล่จากตัวลูกปืนเฟืองคานกันนะครับ ครับอันนี้ก็หลังจากที่เราแกะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ปรากฏว่า ตัวนี้ครับลูกปืนตรงแกนท้ายนะครับก็ นี่ก็คือตัวแกนมีสนิมนะครับแล้วก็ลูกปืนมันก็ฝืดนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้สองมันมีสองฝั่งนะฝั่งนี้นี่ติดแน่นเลยครับ เดี๋ยวหาโฟกัสกันอ่า ฝั่งนี้นี่ติดแน่นเลยนะครับ แล้วก็ตัว ตัวเฟืองท้ายนะครับก็ จระบีเหลือนิดเดียวครับเพราะว่า ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยก็หลายปีแล้วนะครับก็ไม่เคยแกะเลยครับ เล่นอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็ถือโอกาสได้มาแกะแล้วก็ตัว ตัวนี้ก็ นี้ตัวเขาเรียกตัวเดือยหมูนะครับที่อยู่ในนี้เนี่ยก็ฝืดนะครับ เมื่อกี้ก็ค่อยๆเคาะออกมาฮะ อุ้ย อะไรร่วงวะ ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอันนี้ก็เป็นตัวเดือยหมู ก็ยังใช้ได้ดีนะครับแต่ว่า ลูกปืนไปแล้วนะครับ ลูกปืนในนี้จะมีหนึ่งหนึ่งตัว แล้วก็อยู่ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวก็คงจะต้อง ไล่เปลี่ยนลูกปืนชุดลูกปืนหลังกันนะครับ อันนี้ก็ยังพอใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูว่าถ้า เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่จระบีเพิ่มดีกว่านะครับมันก็จะได้ อยู่ได้อีกนานนะครับ ครับหลังจากที่เรา ได้ถอดตัว คานหน้าแล้วก็คานหลังมานะครับแล้วก็ มาลองหมุนหมุนดูนะครับปรากฏว่ามันก็ใช้ได้คานหน้าใช้ได้ดีครับ แต่ว่าก็ถอดมาแล้วก็เลยใส่จระบีซะนะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนแรกเราลองใส่ แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ลอง บังคับดูมันก็ไม่ติดนะครับปรากฏว่าก็เลยต้องแกะตัว ฝาครอบเกียร์นี้ออกมาแล้วก็หมุนหมุนนี่ดูนะครับพอหมุนหมุนปุ๊บคราวนี้ก็ มันก็พอมันคล่องตอนแรกมันติดนะครับแล้วผมก็ขยับนิดนึงมันก็ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้หลังจากนั้นมันก็เลยตอนนี้ก็ ใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ ก็ถือว่าถ้า ท่านมีรถอยู่แล้วก็ ชอบลงไปเล่นในน้ำเนี่ยก็ ก็จะต้อง คอยดูแลเรื่องการฉีดพวก ดับเบิลยู สี่สิบ อะไรพวกประมาณนี้นะฮะ ดูว่ามัน มันจะได้ไม่ไม่ไม่ติดนะครับแล้วเราบางทีเราไม่ได้เล่นนานๆนะครับ นี่ก็ ใช้ได้เป็นปกติแล้วนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ของ ทีมลัฟฟี่นะครับ มอเตอร์ห้าโพล ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รื้อนะครับผมก็ เล่นอย่างเดียวเลยแผนกเล่นครับแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็ ถามช่างนะครับก็วันนี้ก็ได้รื้อ ก็สนุกดีนะครับไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ ชอบเล่นแล้วก็ว่างๆก็ ลองรื้อมั่ง ก็เช็คด้วยตัวเองบ้างนะครับก็ เราก็จะได้รู้ว่า รถเรามัน เล่นแล้ว มีปัญหาก็จะได้นึกออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมนะครับ ของเรามี ห้า ช่องทางในการติดตามนะครับ มี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเองนะครับ ขอบคุณมากครับ